ตือนภัยไม่ใช่เตือนภัยเตือนสติดีกว่า
ใช่ครับ
พระเตือนสติหน่อยนะคะท่านผู้ชมคือพระท่านหนึ่งค่ะท่านโพสต์
ครับ
Facebook บอกว่าญาติโยมเนี่ยโอ้โห
ครับ
ขับรถกระบะนำศาลเก่าๆอะค่ะมาทิ้งเอาไว้ในวัดและยังบอกอีกนะบอกว่าไงท่านผู้ชมเขาบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาให้เอามาทิ้งเอาไว้ที่วัดให้นำมาไว้ที่วัดโอ้ทีนี้พระท่านก็บอกเลยค่ะว่าอย่านำมาทิ้งในวัดเลยนะมันเป็นการสร้างขยะให้กับวัดค่ะ นี่ค่ะโพสต์ Facebook เลยนะคะ Facebook ชื่อว่าไพบูลย์สุเมโทโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่า ศาลเก่าศาลหักพระที่ชำรุดเสียหายหมาแมวไม่ต้องเอามาถวายวัดนะที่วัดมีเยอะแล้วตอนนี้ยังขาดแต่ปัจจัยเอามาถวายเยอะๆได้พร้อมบอกว่าดูความมักง่ายของคนนะมาบอกอาตมาว่าเจ้านะเจ้าที่เจ้าทางแหละเจ้าของศาลน่ะ
ครับ
เจ้าบอกให้เอามาไว้ที่วัด อาตมาบอกว่าที่วัดไม่รับให้ไปหาที่ทิ้งที่อื่น
ครับ
ก็ยังเอามาทิ้งไว้ข้างกำแพงวัด แล้วเวลาโยมอยากได้มาตั้งที่บ้านยังหาซื้อมาได้แพงแค่ไหนก็ซื้อจัดพิธีอัญเชิญเขามาอยู่อย่างดีแต่เวลาหมดประโยชน์ก็เอาเขามาทิ้งขว้างแบบนี้ก็ได้เหรอมันเป็นภาระของคนอื่นเขานะที่ต้องมาคอยเก็บกวาดให้โยมนะโอ้นี่ก็โพสต์ขึ้นมาเป็นข้อความแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แนบรูปรถกระบะที่บรรทุกศาลพระภูมิเก่าๆแล้วก็วิ่งขับเข้ามาเอาศาลมาทิ้งเอาไว้ข้างกำแพงวัดแล้วก็ขับรถหนีออกไปนะคะ
ครับ ครับ
โดยต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปดูซะหน่อยว่าแหม มันเยอะขนาดไหนนะคะที่เอามาทิ้งเอาไว้ก็คือไปที่วัดสำนักบกตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ
ไปพบกับพระอธิการไพบูลย์สุเมโทเจ้าอาวาสวัดสำนักบกเจ้าของ Facebook ที่โพสต์เนี่ยแหละค่ะพระท่านก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีโยมเนี่ยขับรถเข้ามาในวัด บอกว่าจะเอาศาลมาไว้ที่วัด เพราะเจ้าบอกว่าให้เอามาไว้ที่วัดนี่นะคะโอ้ไม่รู้ไปสื่อสารกันทางไหนนะ
ครับ ใช่ครับ
คือทางพระอาจารย์เนี่ยก็บอกไปว่าในเมื่อตอนอยากได้ยังซื้อมาทำไมไม่เอาไปไว้ในที่ดีๆนี่นะคะก็คือท่านก็อยากจะฝากเตือนญาติโยมทั้งหลายด้วยนะคะว่ากรุณาอย่าเอาพระเก่าศาลพระภูมิเก่าที่แตกหักเนี่ยเอามาทิ้งไว้ในวัดเพราะวัดไม่ใช่ที่ทิ้ง
ครับ
เพราะหากโยมนำมาทิ้งในวัดมันก็เดือดร้อนพระอีกก็ต้องขนไปทิ้งอยู่ดีเพราะเป็นขยะที่ใช้งานไม่ได้เป็นแค่ขยะหรือว่าเศษปูนเก่าๆ